เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามแล้วเราคิดกังวลมากๆเข้ามากๆเข้า จะตัดสินเรื่องอะไรก็คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นระวังซ้ายระวังขวา ระวังหน้าระวังหลังแล้วก็วนเวียนอยู่กับความคิดมากเข้าเรื่อยๆเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เกิดกระแสลบเกิดขึ้นในใจมากขึ้นไปอีก เราลองสังเกตดูเวลาเราคิดเรื่องอะไรแล้วเราคิดไม่ตก เราพยายามป้องกันปิดป้องช่องโหว่ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตจนมากเกินไปมันก็เกิดความกังวล ความกังวลเนี่ยไม่ได้สร้างให้เกิดความคิดดีๆความคิดสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาเลย มันจะยิ่งพาความคิดลบๆเนี่ย มากล่นเกลื่อนในใจเต็มไปหมด ก่อนที่จะคิดจะทำอะไรลองทำใจให้โล่งๆว่างๆยังไม่ต้องคิดอะไรก่อน ใจที่โล่งที่ว่างที่เป็นสมาธินั่นแหละ จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและปัญญาจะเกิด